สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนพี่น้อง มาพบกับเบิ้ม ไชยาที่เลยพี่น้อง มื้อนี้ครับ มาตำบักหุ่งพี่น้อง ต้มไข่นี่ครับ อันนี้หมก ปิ้งหมกไข่ปลาครับ ต้มหน่อไม้พี่น้อง มาแซมกันพี่น้อง โอ้ หลายเป็นหลายครับ แต่ ต้มไข่เป็ดพี่น้อง ตำแตง ตำบักหุ่งครับ ของคุณแม่ครับ หน่อไม้บงหวานพี่น้อง ตัวนี้มันยาวพี่น้อง ป่องยาว ตัดป่องมันออกมา กรอบๆ หวานๆ ครับ หน่อไม้บงหวานนะพี่น้อง โอ้โห ใส่คำใหญ่ครับ มาหมกไข่ปลาพี่น้องนะ หอมดีพี่น้อง หอมมันปีกเป็นสองนะครับ หอมผักอีตู่ครับ ไปเมื่อกี้มะเขือเทศพี่น้อง โอ้ ครับ กินไปนำพี่น้อง พนมมือไปนำเนาะ อ่อนๆ กรอบๆ พี่น้อง หวานครับ ต้มคาวเดียวพี่น้อง โอ้ ซดเบิ่งพี่น้อง ซดน้ำครับ กรอบๆ ครับ โอ้โห นี่มันโตแล้วมันใบกลางครับพี่น้อง ใส่ปลาแดกปลากระดีครับ โอ้โห ขออนุญาตใส่มีดด้วยพี่น้อง น้อยใจหน่อย นะครับ มันก็เป็นเส้นแบบหน่อไม้อื่น หน่อไม้ห้วย หน่อไม้หยังครับ ครับ กรอบๆ ไหมครับ หน่อไม้อื่นเนี่ยมันจะเป็นเส้นนะครับ มันจะไปติดซอกฟันพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปของ <coughs> เบิ้ม ไชยา ที่พี่น้อง หาแนวแซ่บมากินกันนะพี่น้องครับ ไปเบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดครับ บอกคอมเมนต์มาเลยพี่น้องครับ โอ้โห เข้าท่าปลาเรือพี่น้อง กินกับน้ำตำบักหุ่งครับ อันนี้เข้าตลาดก็พ้อหน่อไม้ แต่อันนี้ไปสับเองมื้อแลงพี่น้อง ว่างบ่าย 3 ครึ่งครับ ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง โอ้ พอดีย่างไปเบิ่งครับ มีกล้องเพิ่นนะครับ บ่เบิดบ่ว่ากันนะครับพี่น้อง เอาส่ำอิ่มนะครับ ครับ หมกไข่ปลาครับ ข้าวอีสานบ้านเฮาครับ หาแนวแซ่บมากินครับ เบิ้ม ไชยา ที่เลยครับพี่น้อง อันนี้หน่อไม้เนี่ยพี่น้อง บ่ต้ม ไปเผาก็ได้ครับพี่น้อง เผาจักหน่อยกินได้เลยครับ ดิบกับหวานครับ แต่แกงสิบ่คักครับ หน่อไม้เนี่ย มันสิแข็งๆ ครับพี่น้อง มาพี่น้องเนี่ย ใส่ไข่ปลาครับ จ้ำน้ำปลาแดก ตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ย มันซื้อแล้วพี่น้อง เข้าท่าปลาเลยครับ หมกปลาเบิดแล้วพอพี่น้อง อันนี้บ่เบิดนะครับ ได้บ่หลายคนนะพี่น้อง เอาส่ำอิ่มเลยครับ เสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ย พอพี่น้อง อิ่มแล้วครับบาดนี้ โอ้ หมกปลาเฮาเบิดเนาะครับ หมกปลาเฮาเบิดนะครับ แล้วก็อันนี้บ่เบิดพี่น้อง ไข่ยัง หน่อไม้ยัง จั่งใดมื้อนี้เบิ้ม ไชยาที่ก็ฝากพ่อพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ ผ่านมาเห็นคลิปก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับเบิ้มไชยาที่นะพี่น้อง มื้อนี้เบิ้มไชยาที่ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ ถ้ากริยาท่าทางครับในการกินบ่สุภาพประการใดครับพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ